อีกคดีหนึ่งนะฮะเป็นคดีร้องเรียนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็ไปร้องเรียนที่ เรียกว่าแห่ศพลูกที่ถูกกาดของร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวศรีนครินทร์เนี่ย
ครับ แต่คดีนี้ก็เริ่มต้นจากมาร้องที่โรงพักรองภัยก่อนนะคุณสุชาติแล้วคุณวรพันธ์
ครับอืม
หลายๆคนในทีมข่าวอาชญากรรมก็พยายามที่จะประสานกับตำรวจก่อนนะในที่สุดทางคุณแม่บอกว่า
ครับ อ่า ครับ
ถ้าทางอย่างนั้นก็ นำศพลูกไปร้องไป
ไป ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอเรียกร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยดีกว่า
ครับ
ครับ
อืมบางช่วงบางตอนนะตั้งแต่เริ่มต้นหลังจากนั้น
ครับ
ไปแห่ศพแล้วก็ทางโรงพักระวังภัยก็มาร่วมรายการปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะฮะแล้วก็ตำรวจพระโขนงทำคดีล่าช้าจริงหรือไม่ไปติดตามบางช่วงบางตอนในรายการโรงพักระวังภัยครับ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จเรื่องแล้วแม่ไปรับครับ ไม่นานหรอกลูกทนไม่นานไม่นานหรอก ไม่กี่วันนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปรับหนูกลับบ้าน
คือเขารักแม่แหละพูดง่ายๆรักเขาที่สุด
อือฮึ ครับ
รักเขาที่สุดเลย
อืม ฮะไม่เป็นไรความเป็นธรรมจะต้องได้รับกลับคืนมากับทางคุณแม่นะครับ
เหตุเกิดในช่วง
ประมาณตีสองกว่าตีสองสี่สิบแปดแล้วครับ
ตีสอง
ตี
มัน
ก็
สองสี่สิบ
จะกลับ
เรียก
แปดนาที
ครับ
ว่านั่งดื่มกินกันแล้วประมาณสักสามชั่วโมง
ได้ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
ครับ
อือ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็กระชากน้องดวงเด่นไปไงฮะ
ครับมาชากน้องไปข้างนอกหน้าประตูผมก็ไปผมก็ไปห้ามอีกผมอย่ายุ่งกับน้องผมอีก
ครับ อ่า
ผมก็ดึงออกมาข้างนอก
ครับ
แล้วก็ผลักน้องออกข้างนอกคือเรื่องจบแล้วตรงนั้นแล้วก็มีกาดคนหนึ่งวิ่งมาตี
อ่า ครับ
จากนั้นก็ชุลมุนเลยครับ
อืม
ผมก็ไปอยู่กับอีกคนหนึ่งกับกาดอีกคนหนึ่งที่ตีแล้วน้องก็ไปอยู่อีกคนหนึ่งก่อนมาทีน้องก็เรียบร้อยนอนแล้วครับ
ครับ โอ้โห
มันไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะ
อืม
คือเราไม่รู้สามารถจะพึ่งใครได้แล้ว เราไปทางทั้งร้อยเวรทั้ง สารวัตรผู้กำกับเราไปมาหมดแล้วแต่เราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย
ครับ
เราไม่ได้รับความยุติธรรมจากใครเลยมาจนถึงสุดสูงสุดแล้วก็คือก่อนก่อนที่เราจะบอกเขาเนี่ยเราจะแห่ศพไปเราเคยบอกเขาแล้วนะคะ
นี่บอกใครฮะ
บอกบอกกับร้อยเวรคือเราขู่กับเขาไปแล้วว่าถ้าคุณไม่ทำคดีคืบหน้าเราจะแห่ศพไป ไปสตช
อืม
เขาก็บอกว่าดีเลยไปเลย
อืม
ดีเลยเขาพูดอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้อีก
ค่ะคือเหมือนเขาท้าทายคือเขาคงคิดว่าหนูไม่กล้าเพราะว่าหนูก็แบบเหมือนดูเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือมันถึงถึงที่สุดแล้วเราก็สู้อะค่ะเราสู้กันเต็มที่
ก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเป็นการที่ทะเลาะวิวาทกันในร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับที่ในเขตพระโขนง ขณะนี้ร้านเนี่ยถูกสั่งปิดไปแล้วนะครับแล้วก็พนักงานสวนสนพระโขนงเนี่ยทำการออกหมายจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนนะครับแล้วก็ออกหมายจับติดตามตัวอีกหนึ่งคนอาจจะเป็นความไม่เข้าใจบางส่วนกันระหว่างพนักงานสวนกับผู้ปฏิบัติกับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ ตอนนี้น่าทำความเข้าใจกันได้เรียบร้อยครับ
เขาชี้แจงอะไรกับคุณแม่บ้างฮะเขาบอกว่าเขาชี้แจงแล้วทำความเข้าใจกันแล้ว
ยัง
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ชี้แจงอะไรก็คือแค่ถามคือเขาเป็นฝ่ายถามแม่มากกว่าว่า
ครับ
ที่มาเนี่ยมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
ครับ
แม่ก็บอกแม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสน.พระโขนง
อืม
อืม
แล้วก็เลยเอาลูกเนี่ยมาร้องเรียนมาร้องอยากอยากได้ความเป็นธรรม
ครับ
อ่าฮะ
มาร้องขอความเป็นธรรมให้ลูก
ครับ
คือแล้วก็ ตอนแรกเลยที่ลงไปกันอะไรกันเขาก็ ไม่อยากให้เราไปวางอย่างนั้นหรอก
นี่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดงี้เหมือนกับว่า ได้รับข้อมูลครบถ้วนยังฮะดูเหมือนว่าจะยังไม่ครบใช่ไหม
ก็ได้แต่แบบประเภทเอกสารจากเราอะไรอย่างไร
ก็บอกว่า ได้รับรายงานว่าเกิดเหตุทะเลาะกัน
รายงานจากใครล่ะคะ
นี่เมื่อกี้ที่เขาพูดนะฮะที่ให้สัมภาษณ์อย่างนี้
ครับ อืม
คือได้รับรายงานว่ามีเหตุทะเลาะกัน
ค่ะ
ตกลงวันนั้นคือเหมือนกับเขาพูดทำนองที่ว่าเหมือนกับแขกกับแขกทะเลาะกัน
อืม
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ครับ
คือนี้เกิดจากทางร้าน
ครับ
ไปกระชากไปตีเพราะว่าน้องเราทำแก้วหล่น
ครับ
แล้วก็จับไปเชือดคอ
ค่ะ
ครับ
ในกล้องวงจรปิดก็มีก็เห็นได้ว่าเป็นพนักงานของร้าน
ครับ
ที่ลากน้องหนูออกไป
คือเอาเอาขวดฟาดหัวก่อน
เพราะมีบาดแผลที่ศีรษะอย่างนี้นะ
จ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
แตกหมดเลยหมอหมอบอกไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มี มีภาพ
คือ
เพราะ
ภาพนี้ค่ะ
คือมีหลายจุดนะที่ตีที่ศีรษะปาก
จ้า เลือดออกหู
ครับ
คอแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็โดนกระทืบ
ค่ะ
ครับ
โดนครับโดนเตะที่หน้า
เนี่ยดูเนี่ยดูหัว
อืม
แต่ละอย่างที่น้องเซ็นเนี่ยคือมันจะมีแค่ฝ่ายพยานแต่ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยเขายังไม่เรียกใครมาสืบเลย
อืม
อืม
ครับ
จะเว้นช่องว่างฝ่ายผู้ต้องหาไว้หมดเลย
อืม
คือไม่มีใครมาเซ็นไม่มีใครมาเลยแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ไปที่เกิดเหตุเลยขนาดน้องหนูตายที่โรงพยาบาลเขายังไม่ไปเลยเขาบอกเขาติดคดีอื่น
เดี๋ยวครับ พนักงานสอบสวนไม่ไปในที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
ปกตินี่คือเขาจะมีแฟ้มอันหนึ่งจะต้องวาดภาพว่าเออคนร้าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายตรงไหนคนที่เอ่อเป็นคนบาดเจ็บเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปเหรอฮะ
ไม่ไปค่ะขนาดไปเสียที่โรงพยาบาลยังไม่ไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะคือพวก
ไม่ไปไม่ไปตรวจสอบ
ไม่ไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
อืม
พวกหนูเป็นคนดูแลเองพยานหนูยังต้องหาไปให้เขาเองเลยค่ะ
ครับ
ธรรมดาคดีอาชญากรรมเนี่ยตำรวจต้องเร่งใช่ไหมคะ
ครับ
แต่คือเราเป็นฝ่ายเจ้าทุกข์เรากลับต้องหาไปให้เขาไปประเคนให้เขาแต่เขายังไม่เอาอะค่ะ
อืมอืม
จะไปให้การเพิ่มก็ไม่อะค่ะ
ครับ
ก็คือแบบก็ให้เหมือนเหมือนกันอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือหนูก็ไม่เข้าใจอะก็เราเรามีข้อมูลเพิ่มเติมคือจากที่หนูดูแล้วสำนวนมันอ่อนหนูต้องการจะไปให้เขาแก้ไขคือให้เพิ่มเติมเขาก็บอกว่ายังไงมันก็เหมือนเหมือนกันอะคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็กลัวว่า คดีมันยังไปไม่ถึงไหนเลยแล้วลูกเราจะเผาได้ยังไง
ครับ
อืม
ก็ไปขึ้นไปหาคือตอนแรกแม่ก็ติดต่อร้อยเวรก่อน
ครับ
ร้อยเวรปิดสายไม่เข้าสน
อืม
สารวัตรบอกยังไม่มั่นใจว่าจะเข้าไหม
ครับ
อืม
ก็ไม่มีใครก็เลยบอกขอพบผู้กำกับได้ไหมแต่
อืม
อืม
เขาก็ให้เราพบ
ครับ
ครับ
แบบพบแบบว่าไม่อยากพูดกับเรา
อืม
อื
ตอนที่เราไปถามเรื่องความคืบหน้าของคดีเขาก็ไม่อยากพูดกับเราแล้ว
ครับ
อืม
ก็คือว่าทางตำรวจเอง เมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาคือคุณแม่เนี่ย ไปไปนำศพลูกชายไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติปรากฏว่ามีความคืบหน้าเยอะเลย
ครับ
จับได้ถึงสองคนคุณแม่ทราบไหมฮะ
สองคนนี้ก็คือจับได้ตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่แม่ก็ไม่เคยเห็นหน้า
อืม
บอกว่าส่งฝากขังก็ไม่รู้ไปขังที่ไหน
ครับ
ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยบอก
ประกันตัวไปแล้วทราบเรื่องไหมครับ
ยัง อ่าไหนบอก
ไม่ไม่ทราบเรื่องเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเขาบอกไม่ให้ประกันไงคะ
อืม ก็คือตอนนี้เขาบอกว่า นักข่าวของเราเดี๋ยวต้องรอฟังอีกสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าทางผู้สื่อข่าวของเราพยายามที่จะรายงานรายละเอียดเรื่องนี้อยู่
เพราะแม่ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
คือเขาบอกว่า มีการจับตัวมาได้แล้วแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
อ่ะ
ครับ
ก็ก็
คือสองคนแรกใช่ไหมที่คุณกำลังกมลก็คือคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่นี่คือ
เมื่อกี้สอง
ใช่ค่ะ
ใช่คนที่ปาดคอลูกชายหรือน้องอ่าดวงเด่นไหม
คนแรก
ไม่ใช่ครับสองคนนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ
ยืนยันเลยนะว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เหมือนกับว่าน้องณัฐพลน่าจะจำหน้าหรือว่าจำเขาโครงร่างของคนที่คาดว่าน่าจะปาดคอของน้องดวงเด่นได้
ถ้าถ้า ถ้าผมเห็นหน้าผมจำได้ครับ
อือฮึ
จำได้เลยผมสามารถชี้ตัวได้เลยเพราะอากาศผมจำได้ทุกคนครับมีแค่ไม่กี่คนเอง
สองสองคนที่จับมาเนี่ยเขาเรียกน้องณัฐพลไปชี้ตัวบ้างไหมฮะ
ไปครับไปวันแรกวันวันอาทิตย์วันแรกครับเพราะถามว่าใช่
ตอนนั้นเขาให้ดูอะไรบ้างฮะ
ให้ดูกล้องวงจรปิดครับ
เป็นเป็นเป็นภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว
เป็นเป็นวิดีโอครับ
แต่จับคนร้ายได้ปุ๊บเนี่ยเขาให้เราชี้ตัวอะไรไหมฮะว่าคนนี้ไปทำอะไรบ้าง
เป็นภาพวิดีโอเลยใช่ไหมฮะ
ก็คือผมไปตอน
ท้ายที่สุดแล้วคดีนี้ตำรวจก็ยอมคลี่คลายได้นะครับว่าตำรวจจับผู้ต้องหาตัวจริงได้คือ
ครับ มอบตัวนะคุณสุชาติ
มอบตัวแหละฮะ
มอบตัว
คือถูกกดดันน่ะ
คือเหมือนกับก่อนหน้านี้คือตำรวจก็รู้ว่าเป็นใครขณะที่พยานต่างๆก็เยอะเจ้าของร้านก็รู้ว่าเป็นใครที่ผู้ก่อเหตุแต่พอว่าหลังจากที่มีการแห่ศพไปประท้วง
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วสื่อมวลชนเองก็มีการติดตามรวมถึงรายการโรงพักรองแพงเราก็เกาะติดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานผู้ต้องหาที่ก่อเหตุที่เชือดคอหรือที่ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเนี่ยเข้ามอบตัว
อืม ถูกกดดันอย่างหนัก
เข้ามอบตัวถูกกดดันอย่างหนักหรือว่าตำรวจบอกว่าให้มามอบตัวหรือเปล่าคุณสุชาติ
ครับ ก็จับนะฮะจับคนแรกที่ที่สองผู้ต้องหาได้มีการออกมาจับอีกคนหนึ่งพอจับปุ๊บก็ประกันตัวมาได้อีกคนหนึ่งคนที่ล็อกคอล็อกคอนี่ใช้ฝาอาขวดเบียร์ฟาดนะฮะ
กับ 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 กับ
ปรากฏว่า เป็นอ้างรับสารภาพนะครับว่าเป็นคนที่ปาดคอ
กับ
ลูกชายของคุณสมใจนี่แหละ
กับ
แต่ที่สุดตำรวจก็เลยเรียกว่าคลี่คลายคดีได้ยอมดีกว่า
กับ
ยอมคลี่คลายคดีนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ทางรายการโรงพักรองภัยก็มีส่วนร่วมในการประสานงานในการที่จะเพื่อให้
ครับ
ประชาชนที่เดือดร้อนได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ อืมดูข่าวอาชญากรรมดูข่าวร้องเรียนอาจจะเครียด
ครับ ครับ
รายการโรงโรงพักระวังภัยก็มีสาระอะไรที่แบบอาจจะคลึกครื้นบ้าง
ครับ
เคยเห็นไหมตำรวจที่เป็นเรียกว่าต้องใช้ปากเป็นดนตรีใช้มือเป็นดนตรี
ครับ
ก็มาร่วมรายการหมวดแวน
ก็ยังมีเรื่องที่แบบสบายสบายรวมถึง
อ่าแต่เป็นประโยชน์
ครับรวมถึงกิจกรรมของตำรวจในโครงการต่างๆที่มีประโยชน์ต่อประชาชน
ครับ ครับ
ทางรายการโรงพักระวังภัยของเราก็เชิญมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์
อืม
หรือต้องการที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
หมวดแวน beatbox เอาเราไปฟังเพลงนี้ดูนะฮะว่าใช้ปากและเป็นเสียงเพลงได้อย่างไรฮะ
เราจะ hit to rock your body
Rock your body
and your soul.
Shake it.
เราจะ hit to move your body.
Move your body.
Now you know
Let's go.
we are superstar.
Superstar.
Here we are.
We are.
Yeah,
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 yeah.
yeah. Everybody say stop. Back to reality อยากจะเสพติดเพลง come and get me แต่ผมโรคจิตตะโกนดังเหมือนผี exorcist ระวังจะ overdose music just like me.
มิดแมนมากระมวลกระวิก
What?
สองคนถึงคิงถึงพลิก
Oh.
ถ้าคุณไม่รู้เราจะทำให้คุณรู้ ว่าเราคือคู่หูโซปุยโซซิก
Check แรปให้กระเด็นแรปให้กระเด็น
แรปให้กระเด็นพวกเราจะแรปให้กระเด็นฟังดูไม่ถูกหูแปลว่าคุณน่ะไม่เป็น
ทำไมเป็น oh
แรปให้กระเด็นจะสาดและให้กระเซ็นแต่ double tap กระโดดลงมาจะถูกซัดให้กระเด็น
Hit hit hit. สิ่งที่หนึ่ง kick drum
สิ่งที่สอง snare
Scratch Electronic This is scratch แมว up wall what up what มา up มาเอ๊ะเอ๊ะ what มามา up มา up up what คุณ
กำลังงงว่ามาทำอะไร และกำลังงงว่าเรามาจากไหนสองตัวนี้มันเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และใครกันแน่จ้างมันให้มา
โอเค ถ้าจะดูก็ควรขยับเข้ามาเช็คเสียมาใกล้มากคุณอาจจะหมุนเป็นทอร์นาโดพวกเรา rock on the mic คุณน่ะไม่รู้ว่า double tap is like a hi-fi stereo หมุนเป็นทอร์นาโดพวกเรา rock on the mic คุณน่ะไม่รู้ว่า double tap is like a hi-fi stereo. I like to move it, move it. You like to
Alright, everybody is in the place. This is